สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายน 2564 นะคะ ชาวธาตุลมค่ะได้แก่ชาวมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายน ชาวตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนถึง 21 ตุลาคม และชาวกุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคม ถึง 18 กุมภาพันธ์นะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่9ถ้วยค่ะ 3ดาบนะคะ 8เหรียญค่ะ และเป็นไพ่7ไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาว ความจริงขึ้นมาทุกธาตุเลยนะ ดิน น้ำ ลม ไฟนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมน่าจะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว พยายามอยู่ฝ่ายเดียว ต่อสู้อยู่ฝ่ายเดียว โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ได้จะ รับรู้หรือว่าไม่ได้จะสนใจนะคะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้น นะคะ มีแต่ตัวคุณที่รับรู้ปัญหาเจ็บปวด แล้วก็ต้องคอยแก้ปัญหาอยู่ฝ่ายเดียวตลอดเวลา ต้องพยายามต่อสู้กับปัญหาที่มันจะเข้ามาตลอดเวลาทั้งสิ่งที่ มัน ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ นะคะ คุณจะเป็นคนที่ต้องแก้ปัญหานี้ตลอด นะคะ บางคนมีเขาเรียกว่ามีคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนะคะ ในคนรอบข้าง ตัวคุณก็พยายามที่จะ แก้ต่างให้ พยายามที่จะแบบพูด แก้ไขให้อะไรประมาณนี้ หรือแม้กระทั่ง พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้ไปข้างหน้า ด้วยนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์เข้าผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 กันยายน 2564 จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ 7 เหรียญค่ะ อัศวินถือเหรียญนะคะ 6 ไม้เท้าค่ะ และไพ่อัศวินถือถ้วย ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ มารู้สึกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนี้ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณน่าจะเบื่อกับการรอคอย เบื่อกับการแก้ไขปัญหา เบื่อกับการที่เราจะต้องมานั่งจัดการปัญหาให้กับ อีกคนนึงโดยที่เขาไม่ได้รับรู้ ไม่ได้สนใจ ไม่ได้แคร์เลยค่ะว่าเราจะ เป็นทุกข์ขนาดไหน ว่าเราจะเครียดขนาดไหน เราจะมีอุปสรรคยังไง เขาไม่ได้แคร์นะคะ แล้วคุณก็ เหมือนกับตกผลึกความคิดได้แล้วนะคะว่า เอ้ย อยู่ต่อไปมันก็คงแบบไม่มีอะไรที่ดีขึ้นมา แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งที่คุณเฝ้าทำมาตลอด สิ่งที่คุณเฝ้ากระทำ สิ่งที่คุณ พยายามผลักดันความสัมพันธ์นี้ไปข้างหน้า นะคะ มันเหนื่อยเหลือเกิน ความสัมพันธ์มันไม่ได้เดินหน้าเลยตามที่คุณผลักไป นะคะ แล้วคุณก็มองเห็นแล้วว่า เราไม่ควรจะเอาอนาคตของเรามาทิ้งไว้กับคนคนนี้ มาจมอยู่กับปัญหาแบบนี้ที่ เราคอยที่จะแก้ไข คอยที่จะประคับประคองอยู่ฝ่ายเดียวมันเหนื่อยนะคะ คุณอาจจะเริ่มที่จะมีความคิดที่จะปลดปล่อยตัวเอง เริ่มที่จะมีความคิดที่จะ move on เริ่มที่จะมีความคิดที่จะรักตัวเองเกิดขึ้นมานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นแนวโน้มความคิด ความคิดในความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรักของคุณกับคนคนนั้นนะคะ ที่มันมีปัญหาอยู่นะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งโวลุ่มเสียงให้ดังขึ้น หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยด้วยก็ได้นะคะ จะได้รับฟังได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ The High Priestess Queen ถือเหรียญค่ะ Queen ถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ Devil นะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร โดดเด่นมากๆในชาวราศีมังกรลัคนามังกร อาจจะเป็นชาววันจันทร์ค่ะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ มันรู้สึกว่าในอนาคต ถ้าหากว่าคุณเลือกที่จะออกมา ไม่บอกได้เลยว่าเขาจะตาม เพราะว่าเขาอยู่คนเดียวไม่ได้ เขาขาดคนแก้ปัญหาให้เขาไม่ได้ เขาขาดคนที่คอยอุ้มชูเขาไม่ได้นะคะ เขาจะตามคุณ เขาจะมาง้อคุณ เขาจะตามติดคุณเลย เขาจะไม่ยอมให้คุณออกไปจากชีวิตเขา นะคะ แต่ตัวคุณรู้ว่าตัวเองควรจะตัดสินใจแบบไหน ตัวเองควรจะอยู่หรือว่าควรจะไปนะคะ คุณจะรู้แต่เขาจะตาม นะคะ แล้วทีเนี้ย <clears throat> ด้วยความที่ตัวคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่ารู้จักที่จะเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ เมื่ออารมณ์คุณสงบลง เมื่อคุณเหมือนกับได้พักกายพักใจสักพักหนึ่งอะค่ะ เมื่อคุณดีขึ้น คุณก็จะมีโอกาสที่จะกลับไปสู้ต่อ กลับไปอดทนต่อกับคนคนนี้นะคะ เพราะว่าเขาก็จะพยายามที่จะโน้มน้าว พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้คุณไม่ไปจากเขานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำค่ะในเรื่องราวของความรักให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่9เหรียญ เด็กถือดาบ 2ดาบ และเป็นไพ่10ถ้วยนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมไพ่ทาโร่แนะนำว่าให้คุณรักตัวเอง ให้คุณรักคนที่เขารักคุณ คนที่รักคุณ คนที่ปรารถนาดีกับคุณจริงๆ ไม่ใช่เพราะผลประโยชน์ หรือว่าไม่ใช่เพราะว่าคุณไปอุ้มชูเขา นะคะ อย่างเช่น คนในครอบครัวของคุณ คนที่เตือนคุณ คนที่คอยแบบปรารถนาดีกับคุณจริงๆ โดยเฉพาะตัวของคุณเอง คุณต้องรู้จักที่จะรักตัวเอง แล้วก็รู้จักที่จะตัด ติ่ง ที่มันเป็น toxic ที่มันเป็นพิษกับ หัวใจของคุณกับชีวิตของคุณตัดทิ้งไป คุณต้องกล้าที่จะรักตัวเอง กล้าที่จะตัดสิ่งไม่ดีออกจาก ชีวิตของคุณ นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับแมนมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ดูแลรักษา สุขภาพกายและหัวใจของคุณให้แข็งแรงนะคะ เป็นกำลังใจให้ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ